สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาลบ ยี่ห้อฟิล์มรถยนต์นะครับหรือว่าโลโก้ ของฟิล์มรถยนต์นะครับที่เราไปติดตั้งมานะครับก็จะมีตัว โลโก้หรือว่ายี่ห้อนั้นติดมาด้วยนะครับ บางครั้งก็อาจจะติด บริเวณ ระดับสายตาของเรานะครับก็อาจจะทำให้รบกวนนะครับเวลาที่ เราขับขี่ รถยนต์นะครับ วันนี้เราจะมาลบตัวหนังสือออกนะครับด้วยตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือน้ำยาล้างเล็บนะครับเป็นน้ำยาล้างเล็บของ คุณผู้หญิงทั่วไปนี่แหละฮะ วันนี้เราจะใช้ตัวนี้นะครับสำหรับ ลบตัวหนังสือแล้วก็โลโก้นะครับแล้วก็มีกระดาษ ชำระ นะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะ นำมาใช้ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ นะครับก็ใช้กระดาษ ชำระหรือกระดาษทิชชู่นะครับเพียงแผ่นเดียวนะครับสำหรับ ผมก็จะพับ ให้ได้ขนาดพอดี จากนั้นก็เทน้ำยาล้างเล็บนะครับลงบนกระดาษ ทิชชู่พอชุ่มนะครับไม่ต้องเยอะมาก จากนั้นก็นำกระดาษนะครับไปเช็ดนะครับตรงบริเวณที่เป็นโลโก้หรือว่า ยี่ห้อฟิล์มนะครับจะเห็นว่า ออกอย่างง่ายดายนะครับสำหรับ น้ำยาล้างเล็บนะครับบนกระดาษทิชชู่นะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่พอชุ่มก็พอแล้วก็เช็ดไปไม่ต้องเช็ดแรงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเช็ดบานอื่นต่อนะครับ ที่มันมีโลโก้ติดมาก็เช็ดเหมือนเดิมนะครับ ใช้น้ำยาลูบปกติจะลูบทีเดียว หมึกตัวหนังสือก็จะหลุดง่ายๆนะครับแต่ ตัวนี้น้ำยาอาจจะแห้งเพราะว่าเราเช็ดบานเมื่อกี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้เติมน้ำยาเพิ่ม ก็มาเช็ดตรงกระจกบานหลังกันต่อนะครับก็เช็ดเหมือนเดิมครับ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เช็ดเรียบร้อยรอบคันนะครับก็จะเห็นรอยดำๆนะครับรอยหมึกติดอยู่ที่กระดาษทิชชู่นะฮะ สำหรับน้ำยา ล้างเล็บตัวนี้นะครับก็ราคาก็ยังติดอยู่เลยครับ15 บาทนะครับผมซื้อมาตามร้านขายของชำนะครับแถวบ้าน ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ